สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับร้านแม็กมอไซค์นะครับผมก็เป็นช่อง YouTube นะครับที่ทำเกี่ยวกับการรับซื้อขายรถมอเตอร์ไซค์มือสองนะครับผมรถที่เห็นจอดอยู่ด้านหลังผมนะครับเป็นรถบ้านแท้ๆนะครับผมไม่ใช่รถประมูลนะครับผมรถร้านเรามีมากถึง เก้าสิบ คันเลยนะครับลูกค้าสามารถไปดูรถเพิ่มเติมได้ที่หน้าเว็บไซต์ของทางร้านเองเลยนะครับผมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ซี มอไซค์ ดอท คอม นั่นเองนะครับผมแล้วก็นอกเหนือจากนี้นะครับทางร้านเรานะครับยังให้บริการรับซื้อรถมอเตอร์ไซค์มือสองทุกรุ่นนะครับทั่วประเทศไทยเลยนะครับผมใครอยากจะขายรถรุ่นไหนนะครับง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่ add ไลน์มาที่ ไอ ดี ไลน์ แอท ไซน์ เอ็ม ซี หนึ่งสามสามหนึ่ง มีตัว at นำหน้าด้วยเดี๋ยวผมประเมินราคาให้ไปรับรถให้ถึงหน้าบ้านพร้อมกับจ่ายเงินสดให้ทันทีนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับมีการทำเอกสารสัญญาซื้อขายอะไรให้ครบชัดเจนหมดเลยนะครับผมไม่ต้องห่วงเลยว่าจะมีปัญหาไปถึงลูกค้านะครับที่มาขายรถให้กับทางเรานะครับเพราะร้านเรานะครับมีการจดทะเบียนพาณิชย์นะครับและมีการจดทะเบียนร้านรับซื้อของเก่านั่นเองนะครับผมสบายใจหายห่วงได้เลยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับผมไปได้รถบ้านสวยๆมาอีกหนึ่งคันอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะว่าวันนี้ได้รถอะไรเข้ามานะครับผมไปดูคลิปกันได้เลย
ร้าน เอ็ม ซี มอไซค์นะครับวันนี้มารีวิวรถเข้าใหม่กันนะครับนั่นก็คือเจ้า Honda Click หนึ่งสองห้า ไอ นะครับซึ่งเป็นรุ่นท็อปสุดเลยในตระกูล Click หนึ่งสองห้า นะตัวนี้จะเป็นรถปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับเลขไมล์เนี่ยวิ่งมาเพียงแค่ สามพัน กิโลเท่านั้นเองเป็นรถบ้านเจ้าของมือเดียวนะครับสภาพเรียกได้ว่าสวยแล้วก็ใหม่มากๆนะครับสภาพตัวรถเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารับชมกันผ่านคลิปวิดีโอนี้ ก็ตัวรถนะครับบอกเลยว่าใครได้ไปนะคันนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับผมเพราะว่ารถเนี่ยค่อนข้างที่จะใหม่มากๆนะครับชุดสีด้านบนอะไรต่างๆนะครับเรียกได้ว่ายังไม่มีตำหนิเลยนะครับอ่ะแล้วก็ตัวรถคันนี้เนี่ยเขาจะเป็นสีเทานะครับที่กึ่งผสมด้านนะครับผมตัวรถนะครับเนี่ยเห็นไหมว่ามันเป็นสีด้านเนี่ยก็คือยังดูแบบสวยงามเลยนะครับอันนี้ก็คือถ่ายแบบกลางแสงแดดเลยให้ดูว่าตอนที่มันกระทบกับแสงแดดเนี่ยสีมันจะประมาณไหนนะครับส่วนเรื่องของไฟหน้าตัวนี้เขาจะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับมีไฟ daytime มาให้ด้วยนะครับผมในส่วนของปลายบังโคลนนะครับรถคันนี้เนี่ยปลายบังโคลนยังไม่มีริ้วรอยเลยนะครับผมแล้วก็ต่อมาระบบเบรกตัวนี้จะได้มาเป็น combined brake นั่นเองนะครับก็คือดิสด้านหน้าดรัมเบรกด้านหลังนะครับยางรถอะไรต่างๆคันนี้ยังเป็นยางเดิมๆมาจากโรงงานอยู่นั่นเองนะครับสภาพดอกยางก็คือใหม่ๆแบบนี้เลย ลองมาดูในส่วนของจานเบรกจะเห็นได้ว่ายังแทบจะไม่มีรอยการกินจานของตัวผ้าเบรกเลยนะครับผมคราวนี้เราจะมาดูสีรถในส่วนของด้านที่มันแบบว่าเขาเรียกว่าไงด้านที่มันไม่ได้โดนแสงแดดนะครับอ่ะนี่เวลาที่อยู่แบบมองด้านในฝั่งนี้นะครับสีรถก็จะเป็นประมาณนี้ในส่วนของชุดสีเนี่ยคันนี้ด้านข้างฝั่งนี้นะครับก็คือไม่มีริ้วรอยเลยตัวรถเนี่ยชุดสีเรียกได้ว่าใหม่กิ๊บมากๆนะครับผมอ่านี่ลองดูได้ โลโก้ด้านหลังนะครับเขาจะเขียนเป็นตัวอักษรตัวนูนนะเขียนว่าคลิกนั่นเองแล้วก็โช้คอัพด้านหลังอะไรคันนี้ยังเป็นของเดิมๆอยู่นะครับกรองอากาศชุดข้างแน่นอนว่าเดิมทั้งหมดนะครับสติกเกอร์ที่ติดหมายเลขเครื่องนะครับก็ยังมีติดเอาไว้อยู่นะครับผมแล้วก็ยางด้านหลังนะครับชุดแข้งอะไรต่างๆเนี่ยก็คือยังดูแบบสะอาดสะอ้านยางนี่ก็คือแบบยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับผมอ่ะในส่วนของด้านท้ายเขาจะเป็นไฟเลี้ยวแบบการยืนนะครับตรงนี้ก็ยังไม่มี รอยเขาเรียกว่าไงเนี่ยแบบแตกหักหรือว่าแบบสกอตเทปพันนะครับในส่วนของไฟท้ายก็เช่นเดียวกันยังไม่มีการแตกหรือว่ารอยร้าวนั่นเองส่วนจับมือด้านหลังที่เป็นสีดำเงาอันนี้นะครับเขาจะเป็นงานเหล็กนะครับผมอ่าตรงนี้เขาจะเป็นชิ้นงานเหล็กนะก็ลองดูนะครับว่าผิวเหล็กเนี่ยยังแบบเนียนๆอยู่เลยนะครับผมคราวนี้ขยับกันต่อมาที่ชุดสีฝั่งนี้กันบ้างนะครับอ่าพอมันโดนแสงแดดเห็นไหมมันก็จะดูแบบสวยงามเลยอันนี้ผมจะให้ดูนะครับบางท่อยังไม่มีริ้วรอยแล้วก็ท่อรถเนี่ยยังเป็นท่อเดิมๆทั้งเส้นนะครับจะเป็นสีดำแบบเดิมโรงงานมาแบบนี้ คราวนี้ขยับมาจนถึงด้านหน้านะครับก็จะเห็นแล้วว่ารถคันนี้นะครับโดยรวมเนี่ยทั้งคันนะครับเรียกได้ว่าสภาพตัวรถใหม่กริบเลยจะมีที่มันสีแตกต่างนิดนึงก็คือสีแดงตรงนี้นะครับอันนี้คือเป็นสีเดิมมาจากโรงงานนะลองเปิดรูปดูใน Google ก็ได้นะครับถ้าเป็นคลิกตัวเนี้ยเขาจะมีการเล่นสีก็คือตัดสีแดงตรงนี้นั่นเองนะครับในส่วนของคอนโซลนะครับ พวกสติกเกอร์การบำรุงรักษายางอะไรต่างๆก็คือยังมีติดอยู่ครบตามปกติแล้วก็พวกคำเตือนนะครับสวิตช์ประกับไฟนะครับลองดูตัวอักษรฟอนต์นะครับผมนี่เห็นไหมคมเข้มเหมือนเดิมแล้วก็รถรุ่นนี้นะครับเขาจะได้มาเป็นกุญแจแบบรีโมทหรือว่า keyless นั่นเองนะครับอ่านี่ตัวหน้าตารีโมทนะครับเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยเป็นรีโมทมาให้หนึ่งตัวไม้ไอติมสองอันแล้วก็รหัสบาร์โค้ดรถนะครับรถรุ่นนี้นะครับถ้าเกิดหากใครมาซื้อนะครับแล้วอยากจะได้กุญแจเพิ่มอีกชุดหนึ่งนะครับสามารถแจ้งกับทางร้านได้นะครับทางร้านมีบริการรับเพิ่มกุญแจอันนี้ให้นะครับผมอ่ะคราวนี้เราจะมาดูเรื่องของใต้เบาะรถกันบ้าง U-Box นะครับก็คือใหญ่ๆเลยสามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบอุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับอ่ะคันนี้ยังมีมาให้ครบนะครับไม่ว่าจะเป็น book service สมุดคู่มือการใช้งานคันนี้มีมาให้บล็อกหัวเทียนนะครับไขควงนะครับนี่เห็นไหมมีครบทุกอย่างเหมือนออกใหม่ป้ายแดงเลยน้ำมันนะครับก็เติมได้ถึงเจ้า อี ยี่สิบ เลยนะครับผมอ่ะคราวนี้เราจะมาดูกันที่เรื่องของเลขไมล์ตัวรถกันนะครับ เรือนไมล์เนี่ยตัวนี้เขาจะเป็นเรือนไมล์แบบเอ่อ แอล อี ดี นะครับทั้งระบบเลยนะครับผมเห็นไหมอ่ะอันนี้เลขไมล์ก็จะบอกที่อยู่ สามพันห้าร้อย กิโลนะครับเป็นไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการกลับกรไมล์นะครับหน้าจอนะครับบอกอะไรได้หลายอย่างมากนะครับอย่างเช่นเวลานะครับมีการเตือนนะครับในเรื่องของกุญแจ close engine หม้อน้ำนะครับระบบ idling stop นะครับก็คือมีมาให้แบตเตอรี่นะครับก็มีเตือนมาให้นะครับแล้วก็มีการขโมยมาให้จากโรงงานด้วยเช่นเดียวกันนะครับเราสามารถกดปุ่มตรงนี้เพื่อดูค่าต่างๆได้อย่างเช่น trip A trip B นะครับอัตราการกินน้ำมันอย่างรถรุ่นนี้นะครับใครว่าคลิกกินน้ำมันนะนี่คลิกวิ่งได้ ห้าสิบห้าจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับก็เทียบเท่ากับพวกประมาณแกรนด์ฟิลาโน่เลยนะครับผมแต่ได้ในเรื่องของอัตราเร่งที่ดีกว่านั่นเองนะครับ แบตเตอรี่ก็บอกได้นะครับอ่ะนี่หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับผมตัวรถอย่างที่บอกว่ามี idling stop มาให้มีสัญญาณการขโมยจากโรงงานมาให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทเพื่อฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับว่าคันนี้สตาร์ทแล้วเป็นเสียงไงบ้างนะครับอันนี้ก็ก่อนสตาร์ทเช่นเคยเลยเอานิ้วจิ้มให้ดูนะครับว่าเครื่องเย็นๆเราไม่มีการแอบ warm มาก่อนนะครับนี่แล้วเราก็กดปุ่มสตาร์ทกัน นี่ สตาร์ทติดง่ายนะครับทีเดียวแบบนี้เลยนี่อันนี้คือรถสตาร์ทติดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันในเรื่องของระบบไฟตัวรถกันก่อนนะครับ ไฟ daytime นะครับถ่ายกลางแสงจ้าๆแบบนี้ยังมองเห็นได้แบบชัดเจนเลยนะครับผมแล้วก็ไฟด้านหน้านะครับนี่อันนี้ก็คือจะเป็นไฟต่ำอยู่นั่นเองเดี๋ยวผมจะเปิดไฟสูง เนี่ยนี่ไฟสูงก็จะติดตรงกลางนะครับไฟเลี้ยวนะครับฝั่งนี้ติด อีกฝั่งหนึ่ง ติดครบทุกอย่างนะครับผมไปดูด้านหลังกันบ้าง นี่ไฟท้ายนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับทุกอย่างติดใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับผมไฟเบรกนะครับเรามาลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้าง เสียงเครื่องนิ่งๆนะครับเดินเบาเงียบๆลองเร่งเครื่องเพื่อดูว่ามีควันไหม อ่าฟังเสียงไปในตัวนะครับก็คือเสียงเนี่ยเงียบมาก อัตราเร่งก็บิดติดตามมือตามที่เห็นเลยไม่มีอาการวูบหรือว่าวอดนั่นเองนะครับอ่ะหลักๆก็จะประมาณนี้ของตัวรถนะครับผมคราวนี้เรามาสรุปคะแนนกันนะครับคันนี้เนี่ยรถสวยแบบนี้นะครับให้คะแนนไปเลยนะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รถค่อนข้างที่จะใหม่มากๆนะครับผมส่วนเรื่องราคาขายนะครับคันนี้เราตั้งราคาขายอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับผมราคานี้เรายังรวมการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีก่อนที่ส่งมอบรถคันนี้ให้กับลูกค้าตัวรถเรามีการรับประกันเครื่องให้อีก สามสิบ วันนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยคันนี้รถปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับปีนี้ สองพันยี่สิบห้า รถยังมี warranty เหลือจากศูนย์นะครับประมาณอีก สี่ ปี สามารถนำรถเข้าเช็คระยะ service จากศูนย์ได้ตามปกติเลยแล้วก็ที่ร้านนะครับยังรับประกันเกี่ยวกับการโอนให้นะครับว่าซื้อคันนี้ไปจะต้องโอนชื่อได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ที่ร้านยังมีบริการจัดส่งให้อีกนะครับทั่วประเทศไทยไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ในกรุงเทพหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดสามารถจัดส่งให้ได้หมดและก็รองรับการเก็บเงินปลายทางที่หน้าบ้านของลูกค้าเองด้วยหรือถ้าเกิดหากใครอยากจะเข้ามาดูรถคันจริงด้วยตัวเองก่อนก็สามารถมาได้เลยที่ซอยเพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด หากมาไม่ถูกนะครับโทรหาได้ที่เบอร์มือถือ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก หรือจะ add ไลน์ร้านมาก็ได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอท ไซน์ เอ็ม ซี หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะครับผมก็สามารถทักไลน์กันเข้ามาได้ไม่ว่าจะเป็นสั่งซื้อรถจองรถหรือใครอยากจะขายรถมอเตอร์ไซค์รุ่นไหนนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ร้านได้เช่นเดียวกันทางร้านเรานะครับมีบริการรับซื้อรถให้ถึงหน้าบ้านพร้อมกับการจ่ายเงินสดให้ทันทีแล้วก็มีการทำเอกสารสัญญาซื้อขายอะไรต่างๆให้ครบชัดเจนทั้งหมดเลยนะครับผมก็ราคาเราเนี่ยเราบอกว่าเราให้ได้ดีที่สุดเลยนะครับผมเพราะว่าลองสังเกตนะครับว่าร้านผมเนี่ยจะมีรถสภาพใหม่ๆนะครับที่เป็นรถบ้านแท้มือเดียวมารีวิวให้ลูกค้าได้รับชมกันตลอดนะเพราะว่าผมนั้นซื้อรถแต่ละคันนะให้ราคาเต็มที่และผมคัดเลือกรถที่จะเข้ามาขายด้วยนะครับผมไงก็ฝากร้านเล็กๆที่ชื่อว่า เอ็ม ซี มอไซค์เอาไว้เป็นตัวเลือกเพิ่มเติมอีกหนึ่งร้านด้วยนะครับขอบคุณครับ